สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฉวีวรรณร้านขายของชำเล็กๆ เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ ก็ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ นอกจากค่าไฟแพงค่ะทุกคน ค่าไฟเดือนเอ่อพฤษภาคมนะคะ ตอนนี้ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าแล้วค่ะ ก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ เป็นค่าไฟที่แพงที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมา ห้า ปีนะคะ ก็คือเดือน เอ่อ เดือนเมษา สี่พันหกร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนเดือน เอ่อ มีนาก็ สามพันสี่ร้อย อยู่นะคะ แต่พอมาเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะ เอ่อ โดดขึ้นมา สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ก็คือ แปดร้อยหกสิบห้า หน่วยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้จะมา แชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยลงคลิปเกี่ยวกับ ค่าไฟ มาเล่าสู่กันฟังว่าค่าไฟของร้าน ที่มีตู้แช่ประมาณสี่ตู้ค่ะ จ่ายแพงเดือนละประมาณเท่าไหร่ก็คือเมื่อประมาณปีหกสี่ช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ประมาณหลักพัน พันสี่ พันห้า พันหก ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น มีเม เมษาพฤษภามิถุนา ก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย แต่ว่า ปีหก หกห้าก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเป็นช่วงร้อนสุดๆก็จะอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ แต่ปีนี้ปีหกหกก็คือขยับขึ้นมาเป็น สี่พัน สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย เลยค่ะ ก็คือเพิ่มจาก เดิมปีก่อนปีที่แล้วโน้นก็คือเป็น เป็นพันนะคะ พันกว่า พันสองค่ะ สาเหตุหลักเลยก็คืออากาศร้อนขึ้นมากนะคะ ก็มีการใช้ไฟเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สาเหตุหนึ่งก็คือ เอ่อ เมื่อประมาณเดือน เดือนกุมภานะคะ ลงตู้แช่โค้กเพิ่มใช่ไหมคะ จากเดิมก็คือมีตู้ ตู้นี้ค่ะ ตู้ไอศครีม ตู้แช่แข็ง ตู้แช่เครื่องดื่ม แล้วก็มีตู้เย็นที่อยู่หลังร้านนะคะ เป็นสี่ตู้ แต่มีตู้โค้กเพิ่มมาอีกก็คือเป็นห้าตู้นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ค่าไฟเพิ่มขึ้น แล้วก็อากาศร้อนมากด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีวิธีช่วยประหยัดไฟยังไงในร้านของเรานะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ บรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มีมะไฟ มาขายด้วยค่ะ ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ขายถูกๆกิโลละสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ ก็เดินเข้ามาก็จะมาเจอ ตู้ เครื่องดื่มก็คือตู้โค้กนะคะอันเนื่องจากเคยแชร์เทคนิคการประหยัดไฟ เกี่ยวกับการตู้เกี่ยวกับตู้แช่ต่างๆนะคะว่ามีเทคนิคการประหยัดไฟยังไงนะคะก็คือเวลาวางสินค้าเนี่ยค่ะให้วางแบบ เป็นแถวเรียงเป็นแถวเวลาลูกค้าหยิบก็จะไม่ต้องใช้เวลาเลือกซื้อนานนะคะ ก็เป็นตู้ไอศครีมค่ะ ไอศครีมก็เหมือนกันค่ะเทคนิค ที่ทำอยู่ประจำทุกวันก็คือ จะแนะนำลูกค้าว่า ให้เลือก ให้เลือกสินค้าก่อนตัดสินใจได้แล้วก็ค่อยหยิบซื้อนะคะถ้าลูกค้าไม่ทราบราคาก็จะแจ้งราคาลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นตู้ อาหารแช่แข็งนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ ขายมานานแล้วนะคะก็จะติดบางสินค้าก็จะมีติดราคาไว้ที่ตัวสินค้าเลยแล้วก็มีเขียนราคาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มนะคะตู้ อันนี้ก็ใช้มาห้าปีก็ยังไม่มีปัญหานะคะแต่ว่า เคยเล่าให้ฟังว่าตู้แช่ เครื่องดื่มอันนี้นะคะคือไม่เคยถอดปลั๊กตอนกลางคืนก็จะเสียบไว้ปลั๊ก ไว้อย่างนี้ตลอดแต่ว่าสามารถจะปิด ไฟ ตรงนี้ได้นะคะอันนี้ค่ะ แล้วก็อุณหภูมิตรงนี้จะสามารถปรับได้ค่ะ เคยมาแชร์ให้ฟังว่าเทคนิคการประหยัด ไฟของแม่หวีนะคะก็คือ เวลาที่ลูกค้า เขามาเลือกซื้อสินค้านะคะเราก็พยายามแนะนำลูกค้าว่าสินค้าของเรามีอะไรบ้างอยู่ที่ไหน ราคาเท่าไหร่ถ้าลูกค้าเขาไม่ทราบนะคะเพื่อให้ลูกค้าเขา ใช้เวลาในการเลือกซื้อ อ่า เปิดไม่เปิดตู้ค้างไว้นะคะก็จะติดราคาไว้ให้ชัดเจนแบบนี้ค่ะแล้วก็เวลาเรียงสินค้าก็จะเรียงเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้นะคะเพื่อให้ลูกค้าเขาสามารถเลือกซื้อได้ง่ายเทคนิคก็จะมีประมาณนี้ค่ะแล้วก็เวลาที่สมมุติว่าลูกค้าเขาหยิบสินค้าออกไปนะคะ แม่หวีก็จะมีวิธีการอย่างนี้ก็คือสมมติลูกค้าหยิบออกไปแบบนี้ใช่ไหมคะเขาก็ต้องหยิบ สินค้าที่ เย็นออกมาก่อนแล้วก็เอาที่ไม่เย็นนะคะ ใส่ หยิบออกมาให้หมดแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาที่ไม่เย็น ใส่เข้าไป แบบนี้ค่ะทุกสินค้าเลยนะคะแล้วก็ใช้วิธีการดัน เข้าไปแบบนี้ก็จะใช้เวลาเร็วขึ้นไม่ต้องเรียงด้านหลังนะคะก็จะมีวิธีการแบบนี้ค่ะ ส่วนตู้โค้กนะคะ เนื่องจากทาง เซลล์ที่เขามาลงตู้ให้นะคะ เนื่องจากมันอยู่หน้าร้านแล้วก็จะมีมีแสงเยอะ ทางพนักงานเขาก็แนะนำว่าถ้าจะให้ประหยัดไฟอ่ะสามารถที่จะถอดปลั๊กตอนกลางคืนได้ แล้วก็แม่หวีก็คิดว่ามันในตู้ไม่ได้มีอะไรเยอะจะเป็นพวกน้ำถ้าเราถอดปลั๊กก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายแบบนี้ค่ะ ก็เลยถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์ไฟตอนกลางคืนนั่นแหละค่ะ ก็คือ ไม่ไม่เปิดตู้เย็นแล้วเช้ามาก็มาเปิดอีกที เอ่อเพราะว่าตู้โค้กอะค่ะไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้เขาก็จะลดลงมาที่ที่ศูนย์ทุกครั้งที่เราเสียบเสียบตู้นี่ค่ะ แล้วก็ไฟไฟในตู้นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเขาก็จะสว่างอยู่อย่างนี้ตลอด อันนี้ค่ะ เราก็ใช้วิธีปิด เพื่อให้ ลดค่าไฟไปได้ระดับหนึ่งในช่วงตอนกลางคืนนะคะ เช้ามาก็จะใช้เวลาทำความเย็นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาจะเริ่มที่อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา แล้วก็ลดลงมาถึงศูนย์แบบนี้ค่ะ ส่วนตู้พวกนี้แม่หวีไม่ได้ไม่ได้ปิดนะคะ ตอนกลางคืนนี่ค่ะ ก็มาแชร์ให้ฟังว่า ร้านประมาณนี้มีตู้แช่ เอ่อตอนนี้ก็คือเป็นห้า ห้ากับตู้เย็นที่อยู่หลังร้านนะคะ ค่าไฟ สูงสุดเดือนพฤษภาคมก็คือ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาทประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ตามที่ได้มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆร้านขายของชำทุกคนหรือเอ่อใครที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านขายของชำได้ทราบเป็นข้อมูลนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้ด้วยนะคะ มีเรื่องราวดีๆอะไรก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ